กูจะมารีวิวกะเพราแล้วกันให้พวกมึงดูนะ
จานละเท่าไหร่ครับ
3,000 3,000 วากิว A4 ครับ คำนี้ก็500แล้วอะกูว่า สวัสดีโซเชียลและ YouTube นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ Central Embassy นะครับผม
เอมบาซี่ครับ
Embassy แต่งตัวให้ดูภูมิฐานเข้ากับห้างนะครับผม
แต่ยังคงรองเท้าเดิม
รองเท้าเดิมครับผมเล็บหักมาด้วย มันมีหลายคอมเมนต์เลยเว้ยเขาคอมเมนต์มาในช่องบอกว่าเฮียแม่งแดกแต่ของแพง มีแบบว่าไปกินบ้านๆบ้างได้ไหมได้ได้ได้นะครับผม วันนี้เราก็จะพามากินกะเพราครับ คือทุกคนสามารถกินได้ ก็เดี๋ยววันนี้กูจะมารีวิวกะเพราแล้วกันให้พวกมึงดู
จานละเท่าไหร่ครับ
นะ 3,000 3,000แม่งจะแซงเงินเดือนกูอยู่แล้วไอ้เหี้ยก็เดี๋ยวเราไปดูว่าวันเนี้ยกะเพรา3,000น่ะหน้าตามันเป็นยังไง อ่ะ ตามมากันครับผม อันนี้เราอยู่กันที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วเราอยู่กับพี่บาสครับ สวัสดีครับพี่ อันนี้เดี๋ยวให้พี่แนะนำดีกว่าว่ากะเพราร้านพี่มีอะไรบ้าง เมนูเด็ดๆพี่
จริงๆหลักๆของเรากะเพราก็คือเป็นกะเพราที่คลุกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่สั่งข้าวกะเพราเนื้อเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่มีเนื้อสับที่เราไปคั่วกรอบแล้วมาคลุกกับข้าวเรียบร้อยหรือว่าถ้าจะสั่งเป็นข้าวกะเพราหมูมันก็จะเป็นหมูสับคั่วอยู่ในนั้นอยู่แล้ว
คือปกติเราขั้นแรกเลยก็คือเราสามารถเลือกกะเพราได้ข้างๆเขาจะมีเป็นท็อปปิ้งงั้นเดี๋ยวผมสั่งเอานี่พี่เอานี่เอานี่เอานี่นี่ทั้งหมดเลยพี่
ได้ครับ หมดเลยโอเค
ได้รบกวนพี่ทำให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันบนโต๊ะนะผมว่าจะเป็นยังไง
ตกลงถ้า
ก็อยู่กันบนโต๊ะแล้วนะครับผมอันนี้ต้องบอกกันเลยว่า วันนี้เราจะพามากินกะเพรานี่คือจานละ 3,000 บาทครับผม เดี๋ยวก่อนกินเรามาแนะนำเมนูในร้านของบัดดี้ก่อนละกันเพราะเดี๋ยวกูลืมนะพองมาตอนนี้เป็นเมนูใหม่นะอันนี้เป็น หมูแจ่วนี่เป็นข้าวเหนียวหมูสไลด์เป็นแจ่วแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นนี่หมูหมักกระเทียมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าขายดีที่สุดในร้านเลยข้าวเหนียวผัดกะเพราอันนี้เป็นบัดดี้ favorite ส่วนตัวนี้จะเป็นเกี๊ยวกรอบเป็นกุนเชียงแล้วก็มีทรัฟเฟิลด้วยนะแล้วก็ส่วนตัวนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมิแซลมอนซอสจะข้างบนจะเป็นซีฟู้ดไอศครีมนะครับผมรวมทั้งหมดนะครับผมวันนี้ที่เราสั่งมาบนจานนี้ก็คือข้างล่างอ่ะจะเป็นข้าวกะเพราเหมือนทั่วๆไปเลยเริ่มต้นอยู่ที่110 บาทเพิ่มท็อปปิ้งขึ้นมาจะมีเป็นเนื้อวากิว A4 สันในสเต็กลิ้นวัวแล้วก็จะมีเป็นพวกเนื้อหมักอะไรอย่างงี้ที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็จะมีเป็นข้าวโพดนี่ เขาบอกเป็น signature นะ เป็นข้าวโพดนึ่งแล้วก็เอาไปทาเกลือแล้วก็ torch อีกทีหนึ่งมาเรามาเริ่มชิมกันดีกว่าครับผมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงเอากะเพราเขาจะเป็นกะเพราผัดกับ เนื้อคั่วนะนี่เป็นอย่างนี้ อร่อยข้าวจะมีสองแบบสามารถเลือกเป็นข้าวสวยก็ได้หรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวก็ได้นะ แต่อันเนี้ยเป็นข้าวสวย ขอชิมเนื้อนี่ก่อน เนื้อดีเลย มันอร่อยมากเลยมันหมูเจียวเหรอ กับกระเทียมอ่ะอร่อยอยู่นะ อันนี้เป็นวากิว A4 นะครับผมเนี่ย นี่ครับผม คือไม่ต้องบอกก็รู้นะ วากิวอ่ะอร่อยอยู่แล้ว คือที่นี่จะเหมือนแบบ สไตล์เหมือนเมืองนอกอ่ะคือจะมีแบบว่าเริ่มตั้งแต่เข้ามาถึงอ่ะเราก็เลือกได้ว่าเราจะเอาข้าวธรรมดาข้าวเหนียวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เริ่มต้นที่119 บาท เราก็สามารถ add topping เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆได้จะมีแบบไข่นี่ก็เพิ่มได้นะข้าวเนี่ยเสิร์ฟหนึ่ง119เพิ่ม2เสิร์ฟก็ได้เนื้อจะเพิ่มกี่เสิร์ฟก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์เลยอะไรเงี้ย คือมึงจะทำกะเพราจานละหมื่นก็ทำได้นะ คือ แพงท็อปปิ้งนั่นเอง ตัวนี้เป็นลิ้นวัวนะครับผมเนี่ยเป็นลิ้นวัว เขาไปหมักมามีรสชาติเหมือนแบบ ซอสหน่อยๆอ่อนๆนะจะไม่เค็มมาก แต่ว่าข้าวเขาอ่ะจริงๆรสชาตินี่แบบว่าค่อนข้างจัดเลยนะ
จัดว่าอร่อย
จัดว่าเฮีย
เดี๋ยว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 
<laughs> หยอกหยอก อร่อยอร่อยเป็นคนกินเค็มอยู่แล้วรสชาติเนี้ยกำลังดีเลยวากิว A4 ครับ คำนี้ก็500แล้วอะกลัว signature เรายังไม่ลองเลย อร่อยดี อันนี้เป็นเนื้อสเต็กนะครับผม จะบอกว่าจริงๆแล้วมีอะไรจะสารภาพนะผมอันเนี้ยคือเป็นวิธีการกินแบบคนที่ไม่ค่อยฉลาดจานเนี้ยที่เราสั่งมาคือทั้งหมด 3,000 ใช่ไหมจะประกอบด้วยข้าว2เสิร์ฟเว้ยแล้วก็เป็นเนื้อเป็นท็อปปิ้งอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆอ่ะเขาจะมีเป็นชุด buddy set นะครับผมสำหรับมากินแบบหลายๆคนอะไรเงี้ยก็จะประกอบด้วยข้าวเนี่ย3เสิร์ฟเลยแล้วก็จะมีเป็นพวกเนื้อมีอะไรอย่างงี้ให้ไข่ดาว3ฟอง มีพวกข้าวโพดพวกอะไรเงี้ยคือจะคุ้มกว่า อันนี้คือเป็นการกินแบบคนโง่แต่ก็อย่างว่าเหลือๆบอล
นี่
ไม่ข้าวเหลือ ข้าวเหลือ เดี๋ยวเรามาลองชิมอันนี้นะครับผมเป็นเกี๊ยวกุนเชียงทรัฟเฟิลนะครับผม เฮ้ยอร่อย สเต็กเนื้อ บนข้าวกะเพราอ่ะ เหมือนมาแดกสเต็กกันตอนเนี้ย ไม่เหมือนแดกกะเพราแล้วเนี่ย อันนี้เป็นเมนูตัวใหม่นะครับผมอันนี้เป็น หมูแจ่วนี่แล้วอันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะ ขอลองชิมดูกัน มีพวกเครื่องเคียงมีอะไรอย่างนี้ด้วย ลองชิมดู อร่อยอยู่นะเหมือนกินลาบป่ะ อารมณ์คล้ายกินลาบแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหมูกระเทียมลองชิมในหมูกระเทียม ดีหมูนุ่มด้วยก็เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับอาหารวันนี้นะผมตามคำเรียกร้องนะผมมากินอาหารบ้านๆนะครับผมเริ่มต้นอ่ะเอาจริงๆอยู่ที่89 บาทเอง แล้วส่วนกะเพราที่แบบว่าไปคลุกกับเนื้ออะไรเงี้ย119 บาทคือแพงท็อปปิ้งนั่นแหละเอาจริงๆแล้วแต่ว่าเขาก็จะมีหลายเซตนะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเซตแบบ buddy set 990 บาทก็คือกินได้3คนหรือว่าอะไรเงี้ยคือมาลองกันได้อันนี้เราอยู่กันที่ Central Embassy นะครับผมก็เขาจะเปิดสาขาใหม่ที่ Central World ด้วยก็จะทิ้งเพจไว้ตรงนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมโย